สวัสดีครับ สวัสดีครับผมตี๋แดงเลือดอีสานครับกับน้องชายครับ
ครับยอดสุทธินันท์ครับ
ครับพอดี พอดีเขามีโปรเจกต์พิเศษที่ตั้งใจเฮ็ดมา เอ่อชื่นชมคนกลุ่มหนึ่งต้องบอกว่ากลุ่มนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็ซอยกันหลายคนแต่ว่าที่ผมยกมาหลักๆก็คือ เอ่อมีพี่เอียดพี่เอียดเนี่ยคือดาบตำรวจเอ่อละเอียดจันดำซึ่งเป็นอ้ายอ้ายฮักผมที่ เอ่อรู้จักมักคุณเป็นอย่างดีคบกันมาก็ประมาณ สิบยี่สิบปีแล้วล่ะครับแต่ว่าช่วงหลังๆนี่บ่ค่อยได้พ้อกันละ มาเห็นข่าวบัดอีกที่หนึ่งเพิ่นเอ่อร่วมมือกับอ่าอ้าย จอห์นนี่มือปราบ อ่า บ่รู้ว่าเพิ่นเป็นอ้ายหรือเป็นน้องแล้วเบิ่งทรงแล้วคือสิรุ่นน้องแต่ว่าเอิ้นอ้ายแหละครับดีละแล้วก็ น้องเอ่อซองดูฮีนะน้องซองดูฮี
ซองดูฮี
ผมเห็นเอ่อคุณงามความดีของเพิ่นนี่คือ เพิ่นร่วมใจกันร่วมเอ่อทุกสิ่งทุกอย่างกันเพื่อสิไปซอยเหลือ คนบ้านเฮาที่ช่วงนี้เป็นวิกฤตที่ อ่า อ่าติดติดอยู่ในกรุงเทพอ่าโดยเฉพาะเรื่องของโควิด ซึ่งมีคนติดโรคแล้วก็บ่ติด อ่าที่ยังบ่ได้กลับบ้านเฮาเพิ่นก็ร่วมโตกันเพื่อสิ เพื่อสิซอยเหลือพี่น้องเฮากลับมา ซึ่งตรงนี้ผมเห็นปุ๊บเนี่ย มันมีความรู้สึกว่าเราเราก็ตื้นตันใจอ่ะในความเป็นเป็นคนอีสานนำกัน เป็นคนที่สร้างงานศิลปะเหมือนกันด้วย แล้วที่เนี่ยผมก็เลยลองเขียนเขียนเรื่องราวออกมาแล้วก็ส่งไปให้พี่เอียดดู พี่เอียดก็ส่งไป ให้ทุกคนเบิ่งกันทุกคนก็บอกว่าเออโอเคลองจัดมาเลย เพลงนี้ผมให้ชื่อเพลงว่า คนดีที่บ้านเฮา
ผู้ทองหลังพระ
ผู้ปิดทองหลังพระลองฟังมึงครับ อยู่ท่ามกลางความทุกข์ ก็ยังมีความสุขปะปนอยู่ใน เรื่องราว ในความเศร้ายังคงมีคนบ้านเฮา ช่วยเหลือเกื้อกูลตำรวจจรนี่ซองดูฮีดาบเอียด ร่วมมือกันเจียดมีน้ำใจแบ่งปัน ไม่ใช่ผู้ยิ่งใหญ่แต่กลุ่มหัวใจคนอีสานเพิ่นพาพี่น้องกลับบ้านในวันโรคภัยใกล้ตัว ไม่หวาดกลัวอันตราย ผู้ปิดทองหลัง พระ ผู้เสียสละผู้ให้ในยาม ยากเข็นเพิ่นเป็นดังสายน้ำสายธารช่ำเย็น เป็นบุคคลที่น่ากราบหัวใจ สายเลือดอีสานใต้สามหัวใจ แห่งลุ่มน้ำมูล กะจังแม่นบุญ พลาส่งเพิ่นลงมาค้ำจุนฝากเพลงแทนคำขอบคุณ แทนพี่น้องบ้านเฮา ผู้ปิดทองหลัง พระ ผู้เสียสละผู้ให้ในยามยากเข็นเพิ่นเป็นดังสายน้ำสายธารช่ำเย็น เป็นบุคคลที่น่ากราบหัวใจ ผู้ปิดทองหลัง พระ ผู้เสียสละผู้ให้ในยามยากเข็นเพิ่นเป็นดังสายน้ำสายธารช่ำเย็น เป็นบุคคลที่น่ากราบหัวใจ สายเลือดอีสานใต้สามหัวใจ แห่งลุ่มน้ำมูล กะจังแม่นบุญพลาส่งเพิ่นลงมาค้ำจุนฝากเพลงแทนคำขอบคุณ แทนพี่น้องบ้านเฮา ผู้ปิดทองหลัง พระ คนดีของบ้านเฮา ผู้ปิดทองหลัง พระ คนดีของบ้านเฮา ผู้ปิดทองหลัง พระ คนดีที่บ้านเฮา ได้แล้ว บ่เป็นหยังให้มันหลุดละตอนตอนหลังอ่ะ ให้มันหลุดเลยเพราะว่า